แดนวรเวชโพสต์หวาน อวยพรวันคล้ายวันเกิดของสาวแพตตี้ อังสุมาลิน ในวัย สามสิบ งานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกับโมเมนต์หวานๆของพี่แดน กับรูปคู่อุ้มสาวแพท พร้อมมองสาวแพทจากมุมเสย พร้อมข้อความว่า วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด หนูก็ยังน่ารักในสายตาพี่เหมือนวันแรกเสมอ แม้ว่าจะมองหนูจากมุมเสยเหนียงขึ้นไปก็ตาม และพี่ก็จะมองหนูด้วยสายตาแบบนี้ไปตลอดนะคะ แฮชแท็ก แฮปปี้เบิร์ธเดย์ อังอัง งานนี้เรียกได้ว่าหวานหยดย้อยในแบบของพี่แดนเขาล่ะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ